สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมือดำคล้ำนะคะ หรือว่าผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือเหี่ยวย่น ใช้ครีมอะไรก็ไม่ค่อยซึมเข้าผิวและก็ไม่ค่อยเห็นผล วันนี้ลองมาทำสูตรนี้กันดูค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นนีเวียครีมกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้นะคะสำหรับใครที่เคยลองใช้ครีมนีเวียนี้นะคะ ก็จะทราบว่าตัวเนื้อครีมนีเวียค่ะเขาจะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงเลยนะคะ และบางคนอาจจะไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะนะคะ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมอะค่ะ ไม่ให้ตัวเนื้อครีมนะคะเขาเหนียวเหนอะหนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวเนื้อครีมนีเวียนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวสูงมากๆเลยนะคะ ลดความแห้งกร้านของผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นต่างๆของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ครีมนีเวียนี้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆแบบนี้เลยค่ะผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลวิตามินซีนะคะสำหรับตัวเจลวิตามินซีค่ะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ลดอาการผิวแสบไหม้จากแสงแดดนะคะ แล้วและเขาจะช่วยเรื่องคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิว สร้างความยืดหยุ่นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สองช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ต้องคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อครีมนีเวียนี้นะคะ เขาจะได้ไม่แยกชั้นและไม่จับตัวกันเป็นก้อนด้วยค่ะ เนื้อครีมเขาก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงธนาคารนะคะสำหรับตัวผงธนาคารนี้นะคะ แม่นายจะใช้แบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ เขาสามารถเก็บรักษาไว้ได้ง่ายและรักษาไว้ได้นานด้วยค่ะ ละเอียดแบบนี้นะคะ เขาจะไม่บาดผิวเราด้วยนะคะ ผงธนาคารนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้กระจ่างใสขึ้นนะคะ ลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำตามผิวหนังเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ช้อนชานะคะ แล้วนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้นานประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ วิธีการใช้นะคะ ทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมนี้นะคะ มาทาให้ทั่วผิวมือ ผิวเท้า หรือว่าใครที่มีข้อศอกดำ หัวเข่าด้านก็สามารถใช้ครีมสูตรนี้ไปมาร์กแบบนี้เลยค่ะ ทาให้ทั่วก่อนนะคะค่อยๆใช้นิ้วมือนะคะ นวดสครับเบาๆค่ะ เขาจะเป็นการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ จะช่วยเรื่องขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายให้หลุดออกไปได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ นวดสครับเบาๆแบบนี้ให้ทั่วผิวมือทั้งสองข้างเลยนะคะ นวดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะคะ อ่าเขาจะช่วยเรื่องการผลักเนื้อครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีค่ะจากนั้นนะคะสามารถอาบน้ำล้างตัวได้ตามปกติเลยนะคะ ผิวเขาก็จะมีความแบบนวลเนียนขึ้นนะคะ และมีความกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้สามารถทาได้ทั่วร่างกายได้เลยนะคะอ่านี่ให้ดูนะคะว่าหลังจากล้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีแบบความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะอันนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนขึ้นและละเอียดขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ จะคืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ผิวนะคะสำหรับใครที่มีผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือดำหรือว่าผิวมือเหี่ยวย่นก็สามารถใช้สูตรนี้ไปลองทำกันได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ